ก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ C ครับอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมก็วางชื่อลงไปแล้วก็กด EQ ได้เลยนะครับผมจาก EQ แล้วผมก็จะไปหาฟังก์ชันฟาร์มนะครับก็จะมาเลือกเกาะกันก่อนนะครับผม ก็อัปเดตต่างๆก็ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมก็สามารถเลือกเอาเลยนะเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะครับก็เลือกเกาะนะครับแล้วก็กด teleport ไปได้เลยมันก็จะวาร์ปมาที่เกาะแบบนี้นะครับผม โอเคแล้วก็วิ่งไปหาแหล่งน้ำนะครับหลังจากที่มาอยู่แหล่งน้ำแล้วนะครับให้เรามาใช้ฟังก์ชัน save จุดยืนนะครับกดนะครับจุดตรงนี้นะแล้วก็กด auto farm ได้เลยนะครับถ้าเราเซฟจุดยืนไว้ตรงไหนเวลาเปิด auto farm มันจะวาร์ปไปตรงนั้นเลยนะครับผมอย่าลืมเซฟทุกครั้งก่อนที่จะใช้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันจะวาร์ปมั่วนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็จะตกปลาสัก2ตัวแล้วก็ไปฟังก์ชันอื่นกันดีกว่านะครับ โอเคครับต่อมานะครับก็จะเป็นแบบฟังก์ชันต่างๆที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีแบบ พวกทำเบ็ดทำแบบโซนอันนี้เป็นโซนน้ำวนแล้วก็ทำเบ็ดซื้อเบ็ดประมาณนี้นะครับผม โอเคอันนี้เบ็ดอะไรไม่รู้นะผมไม่ได้เล่นนานจัดเลยนะครับพอเปิดแล้วมันก็จะมาขุดแร่ให้เราประมาณนี้นะ โอเคคุณผู้ชมก็สามารถไปลองใช้เอาเองได้เลยนะครับคือผมไม่ได้เล่นนานจริงๆนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะ โอเคครับก็นี้จะเป็นเกี่ยวกับตัวละครเรานะครับส่วนฟังก์ชัน shop ก็เอาไว้ซื้อของต่างๆนะครับคุณผู้ชมก็สามารถมาเลือกใช้เอาเองได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมก็สามารถไปเลือกใช้เอาเองก็ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย